สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยโอ้โหไม่ได้ใส่มาให้ชมกันนานแล้วนะครับเป็นเสื้อ ประจำในซิงเกิลมาเอะชิกะมุกะเนะนะครับเพลง หลักในซิงเกิลที่ 4 ของวง CGM48 นะครับและก็ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วเจ้าของตำแหน่ง center เนี่ยเป็นใครนะครับแล้วก็เป็นน้องที่ผม จะพูดถึงในวันนี้นี่แหละนะครับก็คือน้องฟอร์จูนปันทิตาคูณทวี สมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 และน้องก็อยู่ในฐานะ กัปตันทีม C ใน theater ที่ ทีม C ก็จะมีรอบการแสดง ที่เป็น stage ทีม C ประจำเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ด้วยนะครับก็รอรุ้นกันได้ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าเรื่องราวที่จะนำเกี่ยวกับข้องกับน้องฟอร์จูนที่จะนำมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ย้อนหลังไปสักนิดนะครับสักนิด เกือบเดือนและน่าจะเดือนหรือยังไม่แน่ใจนะครับก็เป็นเรื่องของงานกีฬาสี ครั้งล่าสุดนั่นแหละนะครับที่น้องฟอร์จูน ดำรงตำแหน่งอยู่ในฐานะกัปตันทีมสีขาวนะครับทีมชิโร่นะครับก็ ผมก็ลืมเอาเสื้อมาใส่เนาะจริงๆน่าจะใส่ให้เข้ากับเรื่องราวที่จะพูดถึงกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ต้องบอกแหละว่า ฟอร์จูนที่ทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมสีขาวในงานกีฬาสีครั้งล่าสุดเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมชื่นชม การทำงานของน้องมากๆเลยนะว่าแบบเจ๋งจริงๆนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าทีมสีขาวจะไปไม่ถึงฝั่งฝันได้เป็นแชมป์ คะแนนรวมก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่า มันก็จะมีฝั่งฝันอีกฝั่งฝันหนึ่งที่อาจจะเล็กกว่าแต่ว่าก็เป็น สิ่งที่หลายๆคนในทีมสีขาวเขาคาดหวังไว้ก็คือ ต้องเป็นแชมป์กีฬาแชร์บอลให้ได้นะครับก็ หลายๆคนก็ค่อนข้างเต็งว่าสีขาวน่าจะได้นะครับเพราะว่ามีตัวผู้เล่นที่ เขาเรียกว่าโชว์ฟอร์มเจ๋งมาตั้งแต่ งานครั้งเก่าๆที่ผ่านมานะครับซึ่ง นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ผมจะเริ่มชมน้องฟอร์จูนเลยก็คือ น้องฟอร์จูนเป็นคนที่ รู้ว่าในทีมมีของดีอะไรแล้วก็ วางแผน วางแผนผังวาง ตำแหน่งการเล่น ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับหนึ่งคือ น้องมีของดีอยู่กับตัวอยู่แล้ว นะครับหลายๆหมายถึงตัวเองเนี่ยก็มีของดีอยู่กับตัวอยู่แล้วด้วยนะครับก็คือการที่น้องเป็นนักบาสเก่า ในทีมโรงเรียนนะครับแน่นอนน้องก็จะต้องใส่ชื่อตัวเองอยู่ในทีมอยู่แล้วในตำแหน่งตัวชูต นะครับที่ ก็ต้องบอกว่าน้องก็โชว์ฟอร์มมาดีเยี่ยมตั้งแต่สมัย งานกีฬาสีครั้งก่อนแล้วนะครับก็เฉิดฉายขึ้นมานะครับ นั่นคือหนึ่งตำแหน่งที่น้องใส่ไปนะครับต่อมาก็คือ ตำแหน่ง มือตะกร้านะครับที่ ถือว่าโชคดีที่สีขาวเนี่ยจับสลากมามีชื่อน้องซัดจังอยู่ในทีมสีขาวซึ่งแต่ละคนก็ทุกคนแหละก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า น้องซัดจังโชว์ฟอร์มดี ในกีฬาสีทั้งสองครั้งในตำแหน่งมือตะกร้าในกีฬาแชร์บอลได้ดีขนาดไหนนะครับโดยความที่น้องเป็นนักกีฬาแชร์บอลโรงเรียนเก่าด้วยแล้วก็ ฟอร์มที่เห็นทั้งสองครั้งที่ผ่านมาก็ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะครับซัดจังนิ่งมากๆตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่เขาก็รู้วิธีว่าฉันจะรับลูกยังไงให้อยู่นะครับก็จะแบบ <laughs> จะเห็นแบบชิวๆอ่ะถือมือเดียวรับมือไขว้หลังแบบตื้อตื้อคือแบบโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับก็ต้องบอกว่า เจ๋งจริงนะครับแน่นอนฟอร์จูนก็ต้องใส่ชื่อน้องซัดจังอยู่ตำแหน่งมือตะกร้าแบบไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้นนะครับก็เรียกว่า ใช้ของ เขาเรียกว่า push the right man on the right job นะใครรู้ว่าคนนี้เก่งอะไรแล้วก็ใช้ ให้ถูกวิธีนะครับเพราะว่าในบางสังคมเราก็จะเห็นว่า เอ๊ะทำไมคนที่เขาถนัดในท่าที่นี้กลับไม่ได้รับ การให้ทำในสิ่งที่เขาควรทำสักเท่าไหร่มันก็มีในสังคมทั่วไปนะครับอันนี้ไม่ได้เจาะจงที่สังคมไหนนะครับ มาว่ากันต่อนะครับมันมีอีกหนึ่งตำแหน่งอีกเหมือนกันนะครับที่ น้องฟอร์จูนเนี่ยต้องใช้คำว่าล็อกเป้า ไว้เลยว่าน้องคนนี้ต้องอยู่ในตำแหน่งนี้นะอันนี้เป็นคำพูดที่ยืนยันมาจาก น้องที่ถูกล็อกเป้าเองด้วยก็คือน้องโยเกิร์ตนั่นเองนะครับก็นี่ก็เป็น member อีกหนึ่งคนสมาชิกอีกหนึ่งคนที่ โชว์ฟอร์มได้ดีในกีฬาสีครั้งก่อนนะครับ เพราะว่าน้องอยู่ในฐานะตัวปัดของทีมสีฟ้า นะครับและ ก็โชว์ฟอร์มปัดลูกได้ สวยๆเยอะแยะมากมายนะครับ เล่นเอาแบบพี่ซัดจัง ที่เป็นเซียนมือตะกร้าแชร์บอลเนี่ยพอโยเกิร์ตมายืนประกบเป็นตัวปัดอยู่ ติดติดกันเนี่ยก็เล่นเอาพี่สจังปาดเหงื่อไปเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างตอนที่แนะนำตัว ในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ย พี่ออมกับพี่เป้ที่เป็นพิธีกร ในงานกีฬาสีเนี่ยก็แซวว่าแบบเนี่ยตัวตึงกีฬาแชร์บอลอีกหนึ่งคนเลยนะครับโยเกิร์ตก็แบบยิ้มแบบเขินๆนะครับอันนั้นคือแบบน่ารักดีนะครับจังหวะนั้นแล้วก็ นั่นแหละนะครับฟอร์จูนเขาก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าน้องที่ เขาชื่นชมฟอร์จูนเป็นคามิเนี่ย มีดีที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟอร์จูนในฐานะกัปตันสีเนี่ยเขาก็ เลือกที่จะล็อกเป้าโยเกิร์ตเอาไว้นะครับเพราะว่ามันจะมี ผมฟังจากไลฟ์ของโยเกิร์ตนะโยเกิร์ตบอกว่า มันจะมีวันหนึ่งที่ให้ ลงว่าอยากเล่นกีฬาอะไรกันแต่ตอนนั้นโยเกิร์ตเหมือนติดเรียนหรืออะไรสักอย่างนะครับก็ทำให้ไม่ได้ลง ไว้นะครับแต่ฟอร์จูนก็ใช้อำนาจการเป็นกัปตันนี่แหละล็อกเป้าไว้นะครับว่า ต้องให้โยมาเล่นตำแหน่งเป็นตัวปัดนี่แหละนะครับให้เป็นคนอื่นไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ตามที่เราเห็นกันนะครับ ตามที่เราเห็นกันนั่นแหละนะครับสิ่งที่ฟอร์จูนเลือกไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดก็ตามตัวเองน้องซัจจังหรือน้องโยเกิร์ตหรือน้องคนอื่นๆที่อยู่ในทีมที่ฟอร์จูนเลือกมารวมเป็นทีมจนครบเนี่ย ก็โชว์ฟอร์มกันได้อย่างดีเยี่ยม มากๆนะครับ ดีเยี่ยมกันทุกคนจริงๆแต่ละคนรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมมากๆถ้าใครไปงานก็จะสัมผัสได้นะครับส่วนใครไม่ได้ไปก็ ดูตามคลิปตามอะไรที่เขาถ่ายมาให้ดูกันก็แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วคราวนี้ก็มาเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่าฟอร์จูนเขาเจ๋งมากๆในฐานะกัปตันสี นะครับโดยเฉพาะ ช่วงที่อยู่ในสนามในกีฬาแชร์บอลเนี่ย ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า ถ้าใครไปดูจะรู้สึกนะว่าแบบ กติกาแชร์บอลในกีฬาสีครั้งล่าสุดเนี่ยมันค่อนข้างประหลาด แปลกๆยังไงก็ไม่รู้มันไม่เหมือนกติกาสากลที่เขา เล่นกันนะครับคือแชร์บอลมันมีไหมว่าเล่น2ใน3เซตไม่มีนะมันต้องมีแบ่งเป็นครึ่งแรกครึ่งหลัง นะครับเท่านั้นไม่พอเนี่ยการชูตอย่างเงี้ย แชร์บอลสามารถเขย่งได้สามารถ ยกเท้าได้ข้างหนึ่งนะครับ แต่อันนี้คือเท้าต้องติดหมายถึงเวลาชูตนะแต่อันนี้คือเท้าต้องติดพื้นทั้งสองข้างตลอดซึ่ง เราเป็นคนดูเราก็ยังหงุดหงิดเลยว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะทำไมมันแปลกๆมันไม่เหมือนกติกาสากลที่เขาเล่นกันแล้วคิดดูสิครับว่านักกีฬาที่เขาเล่นกันที่เขามีความรู้เกี่ยวกับ กีฬาแชร์บอลมาอย่างดีอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไง กับสิ่งที่เผชิญอยู่นะครับ แต่ฟอร์จูนเนี่ยเท่าที่ผมยืนมองสังเกตดูฟอร์จูนนิ่งมากนะถึงแม้ว่าเจอสถานการณ์ที่แบบอีหยังวะ มาแบบพอสมควรเลยคือชูตลงแล้วก็ไม่ให้ชูตลงแล้วก็ไม่ให้ แต่ฟอร์จูนนิ่งมากๆนะครับค่อยๆตั้งใจรวมจิตรวมใจ รวมเขาเรียกว่ากับเป็นกัปตันใจไม่ต้องนิ่งนะพอใจนิ่งลูกทีมก็ นิ่งตามแล้วก็ช่วยกันประสานงานกันจนกระทั่ง ทีมสีขาวก็สามารถ เก็บชัยชนะมาเรื่อยๆจนถึงนัดชิงชนะเลิศก็เป็นเกมที่สูสีมากๆกับแล้วก็ดุบวกกับเหตุการณ์อย่างว่านั้นนั่นแหละนะครับสุดท้าย สีขาวก็สามารถ คว้าชัยชนะเป็นแชมป์ กีฬาสีได้ ในกีฬาแชร์บอลในที่สุดนะครับก็ ชื่นชมน้องฟอร์จูนในฐานะกัปตันทีมมากๆนะครับเพราะ ถ้าไม่มีฟอร์จูนเนี่ยบางที สีขาวอาจจะไม่ชนะแชร์บอล ก็เป็นได้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็สรุปเรื่องราวของน้องฟอร์จูนมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ ชื่นชมในตัวน้องมากๆนะครับก็ ขออนุญาตอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้น้องก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนวันเกิดน้องผมไม่ได้เขียนไม่ได้ทำคลิปให้น้องก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องฟอร์จูนมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะจ๊ะแล้วก็ ขอให้มีคนรักคนเอ็นดูหนูเยอะแยะมากมายแล้วก็เส้นทางต่อไปไม่ว่าหนูจะเลือกเดินเส้นทางไหนก็ขอให้เป็นเส้นทางที่สวยงามเสมอนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ